สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้การบริหารงานของนางทัศรักษ์บริสุทธิ์ ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น
วันที่ สอง ตุลาคม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้นายประวิทย์สังโสม พร้อมด้วยนางสาวปวิตาแสงสูง นางสาวปุษดีคงชุม และนางสาวชนิดาวิริยะพดุงพงศ์เข้าร่วมจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ถุงหอมปันสุข และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งต่อความรู้สู่มือใหม่ ณ โรงเรียนบ้านในวง ตำบลในวงเหนือ
ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้ นางสาวสุวรรลยามีศรี และนายประวิทย์สังโสม นำนักศึกษาเทียบระดับเข้าร่วมโครงการสัมมนาวิชาการ นักศึกษาเทียบระดับ ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดราชบุรี และจังหวัดเพชรบุรี
วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้นางทัศรักษ์ บริสุทธิ์ นางอรวรรณ ตันทจินะ นางสาวธีรนุช จารุกิติวรากุล นางสาวอัมภัย คล้ายทรัพย์ และนางสาวชนิดา วิริยะพดุงพงศ์เข้าร่วมอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนแผนส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ณ โรงแรมไอเฟลอิน อำเภอเมืองระนอง
ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก ตุลาคม รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง เจ็ด ตำบล ดำเนินการสำรวจนักเรียนและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา Zero Dropout เพื่อติดตามนักเรียนในพื้นที่ของตนเองให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบหก ตุลาคม นางทัศรักษ์ บริสุทธิ์ ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น พร้อมด้วย นางสาวพรสิริสิริเรศ เข้ารับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปีที่ ห้า ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดระนอง
วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอระอุ่น มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ พร้อมด้วยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน จัดประชาสัมพันธ์กิจกรรม สกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชัน โดยประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์สำนักงาน พร้อมลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และให้คำแนะนำแก่พี่น้องประชาชนในตำบลระอุ่น
วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้ จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจัดกิจกรรมสอนทำโบริบบิ้นดามให้แก่นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ พร้อมจัดบอร์ดพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน